สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำนะครับเหรียญห้าบาท หมุนเวียนที่เราใช้กันอยู่นะครับ ว่าปีพศอะไรที่มีราคาแล้วก็ทางร้านรับซื้อนะครับ ก็เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ที่รับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรายการที่รับซื้อนะครับ คือเหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะครับ ดูแค่พศนะครับ อันนี้ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองห้าสี่หก นะครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับก่อนใช้นะครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ทางร้านดูได้นะครับ ส่งมาประเมินราคานะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ตามสภาพเหรียญนะครับ นี่ครับ เหมือนเหรียญนี้ เหรียญนี้สภาพก็จะเป็นสภาพชำรุดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหมือนกัน สภาพนี้ก็รับซื้อนะครับ นี่ครับ สภาพนี้อยู่ที่สังเกตที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ อันนี้นะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อันนี้คือสภาพชำรุดสึกผ่านการใช้งานเยอะ สภาพนี้ก็รับซื้อนะครับ สภาพนี้ครับ สองร้อย ขายได้นะครับ ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชนิดราคา ห้า บาท ตัวนี้นะครับ สภาพนี้ ราคา สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ดูที่ปีอย่างเดียวนะครับ ราคาอยู่ ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพว่าชำรุดสึก หรือว่าสภาพสวย สภาพสวยก็จะได้ราคานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ทำสั้นๆนะครับ เน้นๆนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ทางร้านรับซื้อมาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รับซื้อหมดนะครับ สภาพไหนก็รับซื้อนะครับ ก็ถ้ามีก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งถ่ายรูปเหรียญส่งมาประเมินราคาทางทางไลน์นะครับ ทางไลน์จะเป็นช่องทางที่รวดเร็วที่สุดในการตอบกลับเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งรูปเหรียญมาให้ทางร้านนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ทางร้านรับซื้อ ทางร้านจะเน้นทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะได้อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจ ได้ง่ายขึ้นนะครับ บางทีการคุยโต้ตอบผ่านทางข้อความ คือเราก็ยังไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะเน้นทำ ทำเป็นคลิปลงใน YouTube นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดไปติดตาม ช่อง ของร้านนะครับ ทางช่อง YouTube ได้นะครับ เพราะว่าทางร้านจะมีรายการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ว่ารับซื้อเหรียญอะไร เผื่อว่าในอนาคต ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่มีเวลาได้ศึกษานะครับ ก็ ไปกดติดตามไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ จะได้ ในอนาคตถ้าว่า เกิดความสนใจก็จะได้เข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีรายการ รายการเหรียญชนิดไหนบ้างที่ทางร้านรับซื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรายการตัวนี้นะครับ เหรียญ ห้า บาท พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจำกันให้ดีนะครับ ถ้ามีก็ส่งรูปมาประเมินราคาแล้วก็ ทางร้านก็จะรับซื้อนะครับ ทุกสภาพนะครับ ขอให้เป็นปีที่ทางร้านระบุไว้ ก็ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับรายการเหรียญใหม่ๆ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ